ค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของลำไยที่มากับไพร์ทกาแฟน,นะคะจริง,รงๆแล้วอาจารย์ก็จัดเป็นครั้งที่สองแล้ว<ม>ค่ะวันนี้ก็งานก็ยิ่งใหญ่ค่ะวันนี้ได้โชว์แบบว่าเป็นมินิเป็นมินิค่ะเพราะปกติก็จะมากันเต็มวงแต่ว่าวันนี้ก็มีอีกหนึ่งคิวด้วยพอดี<ม><ม>ก็เลยมาอาจารย์บอกว่าแบบอยากให้มาแบบว่าเป็นมินิมินิอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ขอบคุณเชิญชวนนแฟ<ห>นแใครท<ค>ี่สนใจนะมาเที่ยวก็ลา ได้ค่ะก็ะม,มาได้เลยนะคะใครที่อยู่นครราชสีม,มานะคะหรือว่าโคราชนะคะก็มาเดินช้อปปิ้งกันได้เพราะว่าตอนนี้ในงานเราก็รวบรวมนะคะหลากหลายร้านค้านะคะที่อร่อยแล้วก็รสชาติดีนะคะมาให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งกัน,นะคะน่ะรวมถึงบูธของไฮต้องคำเราด้วยนะคะมีบูธของน้ำปลาแบบดีด้วยเดินได้ดโอเคค่ะได้โอเคค่ีนี้ ใช้ยังไงบ้างอ๋อค่ะค่ะปีนี้ไม่ได้แบบว่าจัดอะไรมากที่ไปท่องไปเที่ยวกันอะไราเงี้ยเป็นามนร่วางแพงไหมไ,ไงตอนน,น,นั้นก <c oughs> ็ในทีมคุยกันว่าปกติทุกปีเราก็จะมีฉลองกินเลี้ยงเ,เราก็เลยแบบนั่งคิดติว่าปีนี้จะเลี้ยงที่ไหนติมอะไรดีแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราก็กินมาทุกปีแล้วก็เลยแบบว่าเอองั้นลองเปลี่ยนไปเที่ยวต่างประเทศกันดูไหมก็เลยคิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีพี่แอนก็เลยเสนอว่าญี่ปุ่นดีไหมอะไรย่างเงี้ยก็เลยคอกันว่าโอเคงั้นก็ปีนี้ วางแผนกันไปน <c oughs> ติดโควดนะตอนนี้เห็นบอกว่าหลายทิมชีวิตมากที่น oh, จะไปของหนูทั้งวงเลยยกเว้นนักดนตรีบางท่านที่ติดภารกิจแล้วก็ไม่สะดวกไปส่วนแดนเซอร์ก็คือไปกันหมดเลยค่ะแล้วก็เ่ไดท,ทีมงานเนี่ยต้องทำด้วยการให้ผลผลประโยชน์ที่โครงา,หารหักมาทุกปีใช่ค่ะเพราะว่าปีนี้ก็คือตอนแรกคุยกับทางทีมงานว่าแบบว่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่า เหมือนเวลาเราไปทัวร์ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะไปประเทศอื่นๆมาหมดแล้วแต่ญี่ปุ่นเรายังไม่เคยไปเลยก็เลยอยากลองไปดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถือโอกาสไปแบบไปพักผ่อนด้วยแล้วี่ไปกี่วันนะไปน่าจะ6วันค่ะประมาณห้าหวันใช่ค่ะใช่แบเต็มที่เลย <c oughs> ใช่ค่ะก็สนุกค่ะคกิกจรมเห็นก้อนมีหลากหลายมากเลยมินเหมือนอะเทอจอาแบบ <c oughs> ใช่จริงๆก็ตั้งใจกันว่าอยากจะไปดิสนี่ค่ะหนูอยากไปดิสนี่กับแล้วก็คุยกับพวกพี่ๆดัเซอร์ว่าเอออยากไปเหมือนกันก็เลยไปกันค่ะ เขาถ่ายยิ้มแล้วมันมีข่าวออกมาแบบปาดีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยคนร่วมในทิปนี้ยมันมีบอยไปด้วยจริงหรือเปล่าอะไรจริงค่ะใช่มันเป็นถ้าชวนยังไงตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน้องมันไปคิดกับเพื่อนอยู่แล้วหรือเราไปด้วยอหรืออะไรอย่างไรคือไปด้วยกันค่ะเพราะว่าคือน้องน้องในทีมก็คือขายงานให้กับน้องด้วยแล้วคือเหมือนกับน้องน้องต้นอ้อก็คือไปด้วยคือเหมือนกับว่าเราคุยกันทั้งในบริษัทว่าใครอยากจะไปหรือไม่ไปอะไรค่ะแล้วน้องก็อยากจะไปด้วยใช่ค่ะก็แค่นั้น กลัวไหมวันแี้มันมันต้องมีคนแบบเอ้ยจับผิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนที่มันมีภาพออกมาเลยจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้กลัวนะคะเพราะภาพที่ออกมาก็มาจากทางทีมงานเราเนี่ยแหละใช่ค่ะยังจับตามาอยู่ก็ไม่ไม่ไม่ได้เสียอะไรค่ะก็ปกติใช่ค่ะ ขอย่านี่หนงได้ค่ะสถานะเออหลายๆเขก็จับตาเราเลยเพราะแบบยังมีแอบเชียร์อะไรกาอะไรแบบไหนค่ะก็เห็นว่ามีแอบเชีย şey ร์แต่ก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะไม่ไม่ได้มีสถานะอะไรเพราะว่าน้องเองก็สนิทกับทีมงานด้วยทั้งพวกเจาหรือว่านิ้นแดนเซอร์รวมกับทุกคนในวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับคือตอนนี้น้องมีกลุ่มเพื่อนก็คือกลุ่มแค่กลุ่มของเพื่อนเราที่สนิทกันมากๆเพราะว่าน้องเองก็อยู่พัทยาแล้วตอนนี้คือเหมือนน้องปักหลักอยู่ที่กรุงเทพกลุ่มเพื่อนก็จะมีแค่กลุ่มพวกเรานี่แหละที่ยังไปไหนมาไหนด้วยกัน ก็เคยถามเลยฮะในฮ้างบอกว่าไม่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 ว่าอะไรไม่ต้องมีอะไรเงี้ยแต่ขออย่าให้เรียกว่าเสี่ยงงานเราเคยได้ยินตรงนี้ในฮ้างพูดไหมอะไรในบทสัมภาษณ์ใช่ไหมคะได้ยินค่ะได้ยินค่ะเรารู้สึกโอเคไหมที่แบบในฮ้างเปิดใจให้เปิดทางให้อะไรอยย่างงเี้หนูโอกาสให้เราดีกว่าหนูปกติเลยค่ะใช่ ทางเรื่องงานนิดนึงนะครับคนมองคิวงานเราตอนนี้มันแน่นมากมันมีเรื่องคิวงานแต่ตอนนี้เนาะศิลปินอะโดนเรื่องคิวงานโดยที่คิวทับคิวเทอะไรเงี้ยเราจัดการะไรอใหญ่เพราะว่าบางวันทีเห็นบอกว่าสี่งานห้างานก็มีมีมีค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีทีมหลังบ้านช่วยกันจัดการค่ะส่วนก็จะมีหน้าที่แค่ว่ามีทีมเคาะมาว่าวันนี้ไปไหนบ้างแล้วก็ทําตามแผนที่ทางทีมงานวางมาให้ค่ะล้างตัวร่างตาอยู่ละ ก็แรงใช่ไหมครับว่าวันนี้มก็หนักอยู่ะใช่ค่ะก็ส่วนมากถ้าเกิดอย่างเช่นนี้ก็จะมีเสียงแหบบ้างเพราะว่ามันมีงานเช้ามีงานดึกแล้วก็มีเช้าด้วยอะไรย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะไม่ได้ทุกวันแล้วก็จะเน็ตเอาว่าวันนี้อย่างเช่นช่วง 3- 4สวันที่ผ่านมาก็จะมีงานดึกอย่างลงตีสามตีสี่อะไรยเงี้ยแล้วก็มีงานช่วงเช้าก็คือช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีเสียงแหบบ้างนิดหน่อยแต่ก็คือเดี๋ยวตอนเนี้ยอาจจะต้องกลับไปชาร์จพลังแบบนอนแบบให้เต็มที่แบบสักแปดเก้าชั่วโมงมันม่ ที่เราไปเป็นเกมค,คอนเสิร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยไปใหญ่ๆอะ่ะเราจะสั่นตัวเองหรือว่าทีมงานยังไงก็ว่ามันมีเนิย,ยากนะเาะทีต้องไปต้อมนันต้องไปอะไรใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็จะมีทีมอย่างที่บอกว่ามีทีมหลังบ้านช่วยจัดเรื่องค<ช>ิว <ๆ S 2> อะไรเงี้ยหนูก็มีหน้าที่ไปตามเวลาที่ทางทีมงานวางไว้ให้ใช่แล้วตัวเองหาเวลาพักพุพักผ่อนอะไรยังไงบ้างโอ้โหตอบยังไงดีนอนบนรถเลยค่ะก็คืองีบได้ตอนไหนก็จะงีบเลยค่ะมีใหม่เป็นยไงคะมีงาหรือว่าแน่นไหมคะ ปีใหม่เหมือนจะอยู่ที่โคราชนะคะถ้าถ้าถ้าเหมือนจะเขาดาวที่นี่ใช่ค่ะยาวๆเลยหนึ่งวันวันนี้สามสิบเอ็ดค่ะเอ๊ะคือวันที่หนึ่งไปไปอีกที่หนึ่งใช่ค่ะเออทีนี้เสร็จแล้วเรื่องผลงานเรื่องอะไรมันมีอยู่แล้วเนาะใช่เราวางหรือว่าคุยกับอาจารย์นะว่าแบบ เฮ้ยหรือว่าปีหน้าอยากจะขอเบาลงอืมดัยังมีคนอยากหรือว่ายังมันอย่างแน่นค้าวยังรับได้ยังไม่ได้เคยคุยกับอาจารย์เรื่องนเลยค่ะเพราะเราเองก็รู้สึกว่าเราก็ยังไหวอยู่โอเคอยู่เลยค่ะค่ะก็เราเองยังรู้สึกว่ายังทําได้อยู่ค่ะยังแบบสนุกกับการทํางานอยู่ด้วยแล้วก็ชอบทํางานเยอะๆมากกว่าแบบเพราะว่าพอตอนช่วงที่ผ่านมามีมีไดนดี <ork ork <an> ช่วอะไรอ๋อถึงไหนแล้วนะคะเออเรารับได้อยู่อ๋อรับได้อยู่ค่ะใช่อ่ะยังยังแบบรู้สนุกอยู่เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะมีงานเลื่อนบ้างเลยยก็รู้สึกว่าพอไม่ได้ทํางานแล้วเราแบบเหงาเหมือนมันขาดอะไรไปในชีวิตอย่างเลี้ยค่ะ เอปาปากสูงแฟนๆเลยอ่ะขับไปหมู่ไปใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆล่วงหน้านะคะขอให้อ่าแฟนๆลำยายนะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะคะอีกปีของทุกคนค่ะโอเค,อเคอขอบคุณค่ะข,ขอบคุณนะคะ,คะ,คะจ๋าได้เลยจ้ะ,จะ